สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีธนู หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนธันวาคมปี 63 นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ใบที่2นะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัว 2 ใบนี้นะคะ จะพูดพร้อมกันเพราะว่ามันเป็นความรักนะคะ ความรู้สึกอารมณ์ของ ครอบครัวนะคะ ใบที่1ก็จะได้เป็น7ถ้วยนะคะ ใบที่2ได้เป็น10ถ้วยนะถือว่ายังดีอยู่นะคะ คนโสดนะมีโอกาสนะคะ ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ พบเจอเพื่อนใหม่นะคะ ท่านมีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงรื่นเริงสังสรรค์ ได้มีโอกาสไปที่พบปะผู้คนมากมาย และทำให้ท่านมีความสุขนะคะ บางท่านที่โกรธกันก็จะกลับมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภายในครอบครัวนะ ท่านที่มีคนรักนะคะ ช่วงนี้ จะ เลือก ไม่ค่อยถูกนะคะ รู้สึกว่าจะมีความรักเยอะมาก ระวังจะปวดหัวนะคะ มันขุ่นมัวยังไม่ชัดเจนแต่ถ้ารักกันแล้วนะคะ ก็มีโอกาสรักกันได้ยาวนาน บางท่านมีเกณฑ์เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ อยู่พร้อมหน้ากับครอบครัวนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้แต่งงาน มีเกณฑ์แบบ อาจจะคิดไว้แล้วนะคะ หรือรวมทั้งเขาเรียกว่า มีไปพูด ไปคุยกับญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ใบที่3นะคะ เป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง ก็จะเป็นไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ เรื่องการงาน ธุรกิจการเรียนนะคะ ช่วงนี้นะคะอาจจะต้องมีโอกาสได้ไปพบปะลูกค้าหรือว่าการเดินทางไปเรียน หรือท่านที่ทำงานเกี่ยวกับพวกขนส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถือว่าดีนะคะ เดือนนี้เขาบอกว่า เป็นคนที่ ขมักเขม้นตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะ เดือนนี้ก็จะมีอารมณ์ดีสนุกรื่นเริงนะคะ หรือ ตัวท่านเองก็สามารถเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า เอาตัวรอดได้นะคะ ทั้งเรื่องเรียนเรื่องงานนะ ก็ มีความคิดแบบสร้างสรรค์ สนุกสนานกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตลอดเวลานะคะ ใบที่4นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวง ก็จะหยิบได้เป็นตัวไพ่ราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์ เป็นเรื่องความรัก ความรักของชาวราศีธนูเดือนธันวานี้เด่นมากเลยนะคะ ก็เป็นคนที่เดือนนี้นะ เป็นช่วงที่ท่านน่ะมีความ คิดมาก มีแอบขี้หึงขี้หวงบ้างเล็กน้อยนะคะ ระแวงจนเกินไปนะ มันจะทำให้ตัวท่านน่ะเครียดบางทีฝ่ายตรงข้ามหรือว่าคนในครอบครัวนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นแต่ว่าตัวท่านน่ะคิดแล้วก็กังวลไปเอง บางท่านนะน้อยใจนะ เก็บเอาความคิดเหล่านั้นมาร้องไห้มาแบบ เหมือนคิดระแวงอะ คิดเขาเรียกว่าคิดในด้านลบจนเกินไป นะคะ ก็ ปรับเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะคะ ส่วนคุณผู้ชายนะ ราศีธนูนะคะ ก็จะเจอผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านแม่เรือน นะคะ ก็ถือว่าดีอยู่นะ ดีอยู่ คุณผู้ชายนะคะ ถ้ามีแฟนเป็นชาวราศีธนูเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของท่านเหมือนกัน เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ ชาวราศีธนูเดือนนี้นะ จะเก็บอารมณ์และความรู้สึกไว้อย่างดีนะคะ ก็แนะนำถ้ามีอะไรนะคะ ให้เปิดอกพูดคุยกันจะดีกว่าเนาะ มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้ความในใจของเรานะคะ คือเรามีอะไรเราต้องรีบเคลียร์นะ ก่อนที่มันจะลุกลามแล้วก็ทะเลาะกันไปมากกว่านี้นะคะ ใบที่5นะคะ เป็นฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ ก็หยิบได้เป็นไพ่จัสตินนะคะ ไพ่แห่งความยุติธรรม บางท่านอาจจะได้ทำงานเกี่ยวกับ มีหน้าที่เกี่ยวข้องพวกกฎเกณฑ์ กฎระเบียบ ความถูกต้อง ความยุติธรรมนะคะ หรือถ้าไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องสิ่งเหล่านั้น ระมัดระวังนะคะ บางทีอาจจะ มีคนนำความเดือดร้อนมาให้นะคะ ทำให้เราอาจจะไปอยู่ใน ในสิ่งที่แบบเกี่ยวข้องกับพวกคดีความหรือราชการนะคะ แต่ถ้าท่านนะคะ ทำถูกต้องนะคะ ท่านจะได้รับความยุติธรรมค่ะ ท่านไม่ต้องกลัวนะ จะไม่มีใครสามารถกลั่นแกล้งท่านได้นะคะ แต่ถ้าทำผิด ก็ต้องยอมรับสภาพนะคะ เราก็ต้องโดนทำโทษไปตามนั้นนะคะ ใบที่6นะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต ก็หยิบได้เป็น 5 ไม้เท้านะคะ ไพ่ตัวนี้เขาบอกว่า จะต้องเผชิญกับคู่แข่งนะคะ อย่างสุดกำลังเลยแหละ มีการต่อสู้ มีการเขาเรียกว่ากำจัดปัญหาหรือแก้ไขปัญหาช่วงนี้นะคะ จะทำอะไรนะ ก็ต้องทำด้วยความเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญนะคะ ตัวนี้นะคือถ้าเป็นเรื่องงานก็เหนื่อย ถ้าเป็นเรื่องเรียนก็เหนื่อยเหมือนกันนะ มันค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อย ยังไม่ควรร่วมหุ้นกับใครด้วยนะคะ เดือนนี้นะ เรื่องงานนะ ส่วนเรื่องเรียนก็ต้องเพิ่มความพยายามไปอีกนิดนึงนะคะ มันก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ไพ่ใบที่7นะคะ ตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัย ก็หยิบได้เป็น6ถ้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักอารมณ์ครอบครัวนะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่า คนรักเก่าหรือคนที่เรารู้จักนะคะ ที่เขาหายไปนาน หายไปจากชีวิตเรานานมาก จะได้โคจรกลับมาพบกันหรือได้รับการติดต่อจากพวกเขาเหล่านั้นนะคะ บางท่านนะที่ทะเลาะกันนะคะ ก็จะมีโอกาสกลับมาพูดคุย กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีโอกาสคิดไตร่ตรองใคร่ครวญสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันผ่านมานะคะ บางท่านนะมีเกณฑ์นะคะ เขาเรียกว่าได้แฟนเด็กหรือมีอายุน้อยกว่า คืออายุจะต่างกันมากนะคะ 5 ปีขึ้นไปเลยแหละ นะ บางท่านก็ได้เจอเพื่อนนะคะ เพื่อนที่อายุน้อยกว่า ถ้าเกี่ยวกับงานนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าทำงานเกี่ยวกับเด็กก็ถือว่าดี ขายของเสื้อผ้าเด็ก หรืออะไรที่เกี่ยวกับเด็กอ่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีถูกโฉลกนะคะ ไปที่8นะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างนะ ก็เป็นตัว The Tower นะคะ ไพ่ The Tower ตัวนี้ ถ้าท่านนะคะที่กำลัง ก่อสร้างบ้านนะคะ หรือซ่อมแซมต่อเติมบ้าน หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับงานก่อสร้างอิฐหินปูนทราย จะถูกโฉลกมากนะคะ ตัวนี้นะ หรือถ้าไม่ใช่นะคะ ท่านก็จะ อาจจะ ตกแต่งหรือว่าย้ายมุมห้องเพื่อแก้เคล็ดนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางข้าวของพังเสียหายอุบัติเหตุฟกช้ำดำเขียวนิดๆหน่อยๆบ้างนะคะ ก็ถ้าเป็นเรื่องแก้เคล็ดก็ให้จัดมุมบ้านใหม่ เปลี่ยนมุมขยับโต๊ะนิดนึงนะคะ เพื่อแก้เคล็ดนะ ไพ่ใบที่9นะคะ ความคิดภายในใจ หยิบได้เป็น The Lover นะคะ ไพ่ใบนี้ก็เกี่ยวกับด้านความรัก ความรักอีกแล้วนะคะ ชาวราศีธนูในเดือนนี้ เดือนที่ท่านจะปวดหัวด้านความรัก เพราะความเนื้อหอม เพราะความเจ้าชู้ เพราะมีคนเข้ามาเยอะ ความรักนะตอนนี้นะจะทำให้คุณสับสนนะ แต่ถ้าเลือกแล้วก็คือต้องยอมรับในสิ่งที่จะตามมา ให้เลือกสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ก็ ให้อยู่ในศีลในธรรมจะดีกว่านะ อะไรที่มันไม่ถูกต้องก็ไม่ควรจะทำนะคะ บางท่านนะตอนนี้นะทำงานยังไม่เหนื่อยเท่ากับเรื่องความรักเลย เนาะมันเยอะนะคะ อันนี้ก็ดูให้ดีๆนะคะ แม่ก็ตอบให้ไม่ได้แต่มันไม่ได้มีการพลัดพรากนะ แต่มันช่วงที่ ปวดหัวและคุณจะต้องเลือก เพราะว่าคุณเป็นคนสร้างมันขึ้นมานะคะ ไปที่ 10 นะคะ บทสรุปนะคะของเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเป็นไพ่เมจิกเชียน ไพ่ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นไพ่ของคนที่มีความรู้ความสามารถ มีความเชี่ยวชาญที่อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ อาชีพที่อยู่ในตัวคุณสามารถเอามาสร้างรายได้ ได้นะคะ บางท่านทำงานอยู่แล้วอาจจะรับจ็อบพิเศษเพิ่มนะคะ หารายได้พิเศษจากความสามารถของคุณนะ อยู่ที่ไหนนะคะ คุณก็ไม่อดตาย ถ้าเรียนนะ สามารถเรียนต่อได้ในระดับสูง หรือให้ก้าวหน้ากว่านี้ได้ เรื่องงานก็เหมือนกันนะคะ มีโอกาสก้าวหน้าประสบความสำเร็จอยู่ แต่ต้องพึ่งพาตัวเองนะ ยังไม่มีใครมาช่วยเหลือหรือว่า support อะไรเยอะนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะ ถ้ามีความสามารถอยู่แล้วให้อดทน และก็เพิ่มความพยายามไปอีก เรามาดูนะคะ จะสรุปนะ ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนธันวานะคะ ด้านงานก็ ยังไม่ควรร่วมหุ้นกับใครนะคะ ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับ งานที่ต้องเดินทางหรือว่า เดินทางบ่อยๆ มีโอกาสนะคะ ได้ไปพบปะกับลูกค้าหรือไปงานเลี้ยงรื่นเริงสังสรรค์นะคะ ตัวท่านนะคะมีความสามารถพิเศษอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวนะคะ สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ ท่านที่ทำงานจ็อบงานพิเศษเพิ่มตัวนี้ก็ดีนะคะ ถือว่าสร้างรายได้ให้กับตัวเอง นะคะ ส่วนเรื่องความรักก็ถือว่าดีนะคะ ท่านที่ทะเลาะกันมีโอกาสกลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง จะปวดหัวเพราะความเจ้าชู้ของท่านด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังเลือกไม่ถูกนะ มีเยอะมาก ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือบางท่านนะคะ มีเกณฑ์ได้แต่งงานกันด้วยนะคะ ก็ถือว่าดีอยู่นะ มีความเข้าใจ ซึ่งกันและกันนะคะ มีโอกาสได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่าคนรักเก่าที่หายไปนาน จะได้รับข่าวสารของคนเหล่านั้นนะคะ เรื่องเงินก็อยู่ในภาวะที่นิ่งนะ สุขภาพก็ระมัดระวังนะคะ เรื่อง การเดินทางหรืออุบัติเหตุฟกช้ำดำเขียวนิดหน่อย นะคะ ก็ อีกเรื่องนึงนะคะ เกี่ยวกับบทลงโทษหรืออะไรต่างๆ ถ้าท่านทำความผิดนะคะ ท่านก็จะได้รับการลงโทษนั้นนะคะ ส่วนท่านที่ทำถูกต้องนะคะ แน่นอนคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ท่านที่ได้ไปยุ่งเกี่ยวหรือมีคดีความได้ขึ้นโรงขึ้นศาล อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะโดนกลั่นแกล้ง ปัญหาและอุปสรรคมันก็มีนะ แต่มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับราศีธนูในเดือนธันวานะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ